ตังครับ เป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราต้องไปช่วยซีเกม
ครับ
แล้วก็ผ่านไปแล้วนัดแรก จะไม่ช่วยบอลโลกนัดสองเป็นไงครับ
ครับ ผมว่าก็ไม่น่ามีปัญหาครับ ก็คนที่เรียกเข้ามาผมว่าก็น่าจะทดแทนได้ครับ ก็ก็ห่วงเรื่องเดียวก็เรื่องความเข้าใจกันมากกว่าครับ แต่ผมว่าเจอไต้หวันก็ไม่น่ามีปัญหา
อืมดูแล้วน่าได้สามแต้มไหมครับผม
ครับ อ่าผมว่าก็มีโอกาสสูงที่จะได้สามแต้มครับผม
โอเค เจครับ เดี๋ยว เจจะไม่ช่วยชุดใหญ่ละเดี๋ยวเจต้องไปซีเกมภารกิจหลักนะครับผม
ครับ
ดูแล้วผ่านไต้หวันได้ไหมเจ
ผมว่าก็ถ้าไม่ประมาทก็น่าจะได้ แต่มันก็ไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายๆก็เหมือนแบบก็ต้อง ก็ต้องเหงื่อต้องออกก่อนนะกว่าจะชนะอะไรเงี้ยมันก็ยาก แต่เราก็ ต้องทำเพื่อคนไทยแล้วทำทำเพื่อครอบครัว
มั่นใจขนาดไหนกับรุ่นพี่ที่เขาจะไปเล่นกับไต้หวันครับ
ก็ค่อนข้างที่มั่นใจในตัวรุ่นพี่ครับ เหมือนแบบทุกคนมันก็ทดแทนกันได้หมดอะครับ อยู่ที่จังหวะและโอกาสมากกว่า